สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุมสุคนนะจ๊ะมื้อนี้เซาเจียวสิมายามตอนพี่น้อง อยู่หน้าเฮานั่นแหละพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นนะเฮาต้องข้ามห้วยก่อนสิถึงหน้าเฮาเนาะพี่น้องถ้าบ่ข้ามห้วยก็บ่ถึงหน้าเฮาตอนนี้เซา ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้องน้ำเลยมากพี่น้องจ้าเซาเจียวเลย มายามตอนก็ขี่รถมาแต่ว่าก็จอดไว้อยู่หน้าทางลงห้วยพี่น้องเพราะว่าเอาข้ามห้วยบ่ได้เนาะน้ำมันมากเนาะมันเดี๋ยวรถเฮามันสิท่วมพี่น้องน้ำสิท่วมรถเนาะ เขาก็เลยต้องย่างไปเลยจ้ะ น้องเนาะ ไป <laughs> เฮากูบ่เฮากูนี่ก็ได้พี่น้องเลย เอาพับขาส่งขึ้นก่อนได้พอย่าง ของเฮามักใหญ่เลยเบิ่งทรงสิได้ปลาลายอยู่พี่น้องเลยเตรียมของไว้อย่างดีอาจสิได้บานนิน <laughs> ไปยังอยู่ในตอนบานนิน ไปพี่นาง พี่ลาฟาร์ม เบิ่งเนี่ยพี่น้องน้ำก็ไหลแห้งแต่นี่คือแบบบ่แห้งปานใดได้พี่น้องเอ้ย คืนที่ฝนตกแห้งเบิดคืนฮะ น้ำเด้จนขึ้นไปถึงผู้ป้ายป้ายป้ายแนวไม้พี่น้องเอ้ยก็ว่ามันท่วมแห้ง นะแล้วผมแม่นเบิดแหละแต่นี่ มันบกลงเนาะจ้ะ มียาฝนเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้แห้งซ้ำพี่น้อง ตกแป๊บเดียวก็เลยมากซ้ำแต่ก็ ท่วมหลายคือกันไปพี่น้องไป ไปสิไปยาม ตอนให้พี่น้อง ว่าสิได้ป้าหรือบ่เนาะว่าสิมีหรือบ่เนาะจ๊ะ ไปพอฝนตก ไป แต่ก็ว่านั่นแหละแฮะ เฮาก็ข้ามมา ขึ้นเพิ่งคืนจากหวยแล้วพี่น้อง มีทางยางไปนาค่ะจ๊ะ ยางเอาพี่น้องเอ้ยรถข้ามหวยบ่ได้ บอกทางกับป้ามีแต่ป่า นี่ก็สิถึงหน้าเฮาแล้วจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ฮอดหน้าแล้วได้พี่น้องเอ้ย มาเสียง เสียงคน เสียงคนฮักไม้กางเกง <laughs> บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง อยู่ตรงไฮ่อยู่ตรงหน้าธรรมชาติบ้านเฮา ตอนนี้เช้าเจก็มาฮอดตอนทำเรียบร้อยพี่น้องนี่เขาใส่ไว้บนห้องนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวเขาสิเข้าไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง <laughs> เจ๊ก็ไปแล้วนะ ที่ลึกว่าโหแข้งเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  ก่อนอื่นเฮาก็ต้องไล่ไล่ไล่ไปพี่น้อง บูจะสิได้หรือบ่เนาะจ้ะ ของเขาก็ไปย่อมปลาพี่น้องปลาของก็จ้ะ มันไล่ปลาด้วยพี่น้องต้องไล่จากสีไปเลยเพื่อมีปูมีปลา จะว่ามีปีงไปจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มีปีง น้องมีปีงกับมีงูซะแล้วเนาะ มันสิได้อยู่บ่พี่น้องมันคู่ซื้อเบาๆบ่มีหยังดีดเลย เออ ส่งสิได้กินอยู่บ่นี่ ใช้ป่าป่าพี่น้อง เบิ่งโอ้ขาดซ้ำอืมตรงโหพอดี มันจะเอาหยังมาอยู่พี่น้องเลย เบิ่งเขาเห็นแต่ปลาซิวตัวเดียวไปใส่ละ บ่ได้พี่น้องขาดซ้ำ ถ้าเป็นถ้าได้ปลาซิวก็คงออกเลยแหละพี่น้องเลย ถ้ามีปลาซิวก็ได้ บ่มีดอกอิหยังนี่ ปลาตัว ปลาเหรอ พี่น้องเอ้ยปลายังบ่เข้าตรงเนาะพี่น้องจ้ะยังบ่เข้าตอนซ้ำว่าเปิดฝนเพิ่งตกสองเถื่อนี่เอง บ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย ไปบ่เป็นหยังเฮามายามเบิ่งซื่อเนาะจ้ะเพื่อได้ก็โชคดีไปบ่ได้ก็แล้วไป มันก็มันยังบ่มาดอกจ้ะมันยังบ่มี มันยังบ่เข้าตอนเฮาไป เมื่อพี่น้องไป พี่น้องปลาปลาซิวแลนด์ดาวลูปอยู่มันบ่เข้าตรงเฮาบ่เข้าตอนเนาะก็เห็นกี่หอยพี่น้อง นี่หอยยังนี่ หอย หอยปังหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ปล่อยไปเนาะจ้ะให้มัน พยายแหละกินข้าวค้นซะ <laughs> พี่น้องจะมากินข้าวแล้วเป็นยังน้องนะจ๊ะเพราะว่ามันโบราณนะจ๊ะ น้องหลังจากเขาโบราณเขาก็สิเมื่อแล้วนี่ค่ะแต่พาไปพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงตามทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะพี่น้องเขาเคยพาไปแม่พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะรอบหนึ่ง แต่ให้เบิ่งอีกรอบเบิ่งเขา เขียวงามค่ะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องถ้าคลิปนะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเด้อจ้ะ สวัสดีสบายดีจ้า